สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน คุณผู้ชมที่รักต้องใช้คำนี้นะครับอันนี้ก็ผมไม่ได้คิดเองหรอกครับบังเอิญมาไปฟังรายการเพลงของพี่จักริดออสจักริด เมื่อก่อนเขาจะจัดรายการอยู่ที่คลื่น เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์นะครับ เก้าสิบสาม หรือ เก้าสิบสามจุดห้า เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ผมก็เปิดฟังของเขาแล้วก็ฟัง ถ้ามีโอกาสก็จะฟังจนถึงทุกวันนี้เลยครับเป็นเพลงในยุค ในยุคจะเรียก แปดสิบ ผมก็ไม่ยอมรับ จะเรียก เก้าสิบ มันก็แก่เกินไปนะฮะ <laughs> พี่ออสจักริดเปิดเพลง สมัยโบราณโบราณอย่าเรียกโบราณโบราณดีกว่าท่านผู้ชมครับ เป็นอัลบั้มใหม่ล่าสุดของ โรยัลสไปซ์กันแล้วกันท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีนะครับคุณกนกลายไทยทักทายท่านผู้ชมด้วยนะครับ เสียงผมโอเคไหมฮะ อันดับแรกเลยตรวจสอบเสียงก่อนถ้าเสียงโอเคก็จะได้ไปต่อถ้าเสียงไม่โอเคก็ ก็จะได้ไปต่อเช่นกัน นะครับ ผลงานเพลงล่าสุดของ Royal Sprite นี่เพลงอะไรท่านผู้ชมเสียงดังฟังชัดดีนะครับขอบคุณครับคุณมุกครับ โรยัยสเปนโรเยนสไปร์ นะถ้าพูดคำนี้ร้องเพลงนี้ไปนี่จบข่าวเลยแสดงว่าอายุจริงก็น่าจะประมาณสัก สี่สิบต้นๆ <laughs> ไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมครับบังเอิญนึกถึงคำว่าสวัสดีพี่จักริดเนี่ยเสียงเขาจะนุ่มแล้วเวลาเขาพูดเขาจะบอกว่างี้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รัก ทุกท่าน ผมก็เลยเอาของเขามาใช้สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน แรกๆที่ทำคลิปเนี่ยก็มีคนถามทำไมต้องพูดคำว่าที่รัก ผมก็บอกก็ไม่เห็นแปลกเลยก็ผมรักของผมอะผมรักคุณผู้ชมอะถูกไหมฮะ เย็นนี้ไปสนามศุภไหมครับไม่ไปหรอกครับปล่อยให้หมอนทองกับชัยนาทเขาเจอกันดีกว่านะครับ ก็ยินดีด้วยน้องๆคือปทุมคงคาโรงเรียนผมนี่มันตกรอบไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ จริงๆผ่านเข้ารอบผมก็ไม่เคยไปดูนะนานมากแล้วเนื่องจากว่าน้องๆมันเยอะ โหโรงเรียนผมเด็กศิษย์เก่านี่เป็นแสนเพราะฉะนั้นก็ปล่อยคนอื่นเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับมานานยังครับเพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามาเหมือนกันครับไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางไปไหนเลยนะครับยังไม่ได้พูดเรื่องฮุนเซนเลยท่านผู้ชม <laughs> ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยอยากจะชมเหลือเกิน ว่ากรณีของฮุนเซนที่จะเอายังไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับรับสิบล้อต้องรอสิบโมงแล้วฮะโรยัลสไปนี่อัลบั้มใหม่ล่าสุดแล้วใช่ไหมครับ เชียร์โจ๊กไหมครับไม่เชียร์ครับ <laughs> คืออย่างนี้ท่านผู้ชมเรื่องโจ๊กเนี่ย ก็เป็นรุ่นน้องผมนะครับเพราะว่า เพื่อนผมที่เป็นตำรวจด้วยกันเนี่ยก็ยศเท่าๆกับเขานั่นแหละครับเอาง่ายๆแต่เพื่อนผมได้มาขึ้นช้ากว่าเขาหลายปีมันจะเกษียณอยู่แล้วนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเกษียณปีเนี้ยนะครับปีเนี้ยหรือปีหน้าอีกคนนึงเดี๋ยวจำไม่ได้ผมก็ไม่เคยถามมันเหมือนกัน เอ่อเป็นเพื่อนผมซึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับ เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นพี่ของโจ๊กแต่ขึ้นช้ากว่าโจ๊กอันนี้ก็ไม่ว่ากันเพราะเป็นเส้นสายของทางราชการเขาทางเดินทางราชการเขา แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยผมเคยบอกท่านผู้ชมเสมอว่าท่านผู้ชมอย่าเชื่อผมนะครับ จำได้ใช่ไหมครับ ผมจะพูดอยู่ประจำว่าอย่าเชื่อผมไม่ว่าผมจะพูดอะไรก็ตามท่านต้องไม่เชื่อผมอันดับแรกแล้วถ้าไปคิดเอง ไปต่อยอดเอาเองไปวิเคราะห์เอาเองว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงอย่างไรเพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าเชื่อโจ๊กไหมผมก็ต้องตอบอย่างนี้แหละครับ อย่าเชื่อครับแต่ท่านเนี่ยไปคิดไปวิเคราะห์ แล้วก็ไปแยกแยะเอาเองกันแล้วกันว่าสิ่งที่ใครต่อใครเขาพูดมาเนี่ยท่านควรจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไร มันก็คงจะเหมือนกับกรณีของใครบางคนซึ่งผมขออนุญาตโดยมารยาทผมไม่ควรจะเอ่ยเรื่องนี้นะครับแต่เอาเป็นว่าให้ท่านผู้ชมไปคิดเองกันแล้วกันผมก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน ผมก็แมนพอนะครับไม่มีปัญหาอะไรกันเราก็ไม่พูดถึงกันเป็นปกติของมนุษย์เรานะครับทีนี้ถ้าจะพูดถึงคนที่พูดได้อย่างชัดเจนเนี่ยเอาอย่างนี้ผมเริ่มต้นอย่างนี้ก่อน แม้เริ่มต้นรายการมีนะครับมาก็อะไรนะสวัสดีคุณผู้ชมที่รักแต่จากนี้ไปเนี่ยไม่รักแล้วนะครับ <laughs> จากนี้ไปนี่ไม่มีเรื่องของความรักเกิดขึ้นแล้วเพราะมีแต่เรื่องของความไม่รักความไม่รักเนี่ยตีความได้หลายอย่าง อย่างเช่น เกลียดไหม มันก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับอย่างเช่นไม่ชอบใช่ไหมมันก็ มากกว่านั้นนิดนึง เอ่อรังเกียจไหมคำว่าเกลียดเนี่ยก็เกลียดนะฮะเกลียดไม่ใช่แต่พอเติมคำว่ารังแล้วเปลี่ยนจากสระอีลอลิงสระอียอยักษ์ดอเด็ก กลายเป็นสระอียอจอจานปุ๊บเนี่ยความหมายเปลี่ยนเลยนะครับ รังเกียจ กับคำว่าเกลียด ความหมายเปลี่ยนเลยรังเกียจนี่คือขยะแขยง ไม่อยากไปยุ่งด้วยจะกระทืบมันให้ตายเนี่ยท่านผู้ชมครับยังไม่กล้าเลยกลัวว่าเท้าเราเนี่ยมันจะเปื้อนไปด้วยสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย รังเกียจไหม ก็ รังเกียจครับรังเกียจ แล้วจะไม่พูดถึงเลยได้ไหม มันก็คงจะไม่ได้ครับเพราะว่าผมก็รักชาติของผมนะครับผมรักชาติผมรักสถาบันรัก ศาสนาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ยังอยู่ในใจผมเสมอเพราะฉะนั้นถ้าผมไม่พูดเลยเนี่ยชาติผมจะเป็นยังไง เมื่อชาติไม่มีที่อยู่หรือมีปัญหาแล้วเนี่ยนะครับศาสตร์กษัตริย์จะยังไงต่อเพราะฉะนั้นก็ต้องพูดถึงแหละครับ จะบอกว่าเฮ้ยเพื่อพูดถึงฮุนเซนทำไมเหมือนกับที่เราไปพูดถึงทักษิณทำไมอ่ะ วันดีคืนดีไอ้พวกเปรตพวกนั้นก็มาก็โผล่ขึ้นมาปุ๊บว่าอ้าวไหนบอกให้มองข้ามไงให้มองข้ามมองข้ามบ้านมึงดิก็ในเมื่อมันโผล่มาทุกวันจำได้ใช่ไหมฮะสมัยก่อนนะผู้ชม อย่างเงี้ยเหมือนกัน ฮุนเซนเนี่ยโผล่หัวออกมาจากรูทุกวัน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  เฮียผมเนี่ยเฮียผมเนี่ยท่านไปเติมไม่โทรเองนะครับ เฮียเซน ไปเติมเองนะฮะผมไม่เติมอะเติมเดี๋ยวผมมีปัญหาอีก โผล่หัวมาแต่ละเรื่องแต่ละราวมีเรื่องราวให้เราได้พูดคุยกันทุกวี่ทุกวัน ไม่เว้นแม้วันมาใหม่ สวัสดีครับ ชมอยู่ที่ปทุมธานีเลยครับอ่ะใกล้ๆกันแหละผมในคนลำลูกกาท่านผู้ชม บอกให้เลย <laughs> สุดยอดมากขอบคุณครับ ทีนี้พอเราเห็นไอ้พฤติกรรมผลุบผลุบโผล่โผล่ ปานแย้โผล่มาชมอากาศแล้วก็หุบเข้าไปอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยหรือประมาณตะกรวดหรือเหี้ยออกมานั่งตากแดดออกมานอนตากแดดเมื่อวานผมเห็นอยู่นะครับในคลิปที่ฝรั่งก็ไปถ่ายมา มีเหี้ยสองตัวไปนอนอาบแดดอยู่บนต้นมะพร้าวที่สวนลุมพินี พฤติกรรมฮุนเซนเนี่ยคล้ายๆอย่างนั้นท่านผู้ชม มันได้มีอะไรทำมันก็โผล่หน้ามาทีหนึ่ง โผล่มาทีพอมันหาวทีเนี่ยนะครับโอ้โหทั้งดาวทั้งเดือนมากันเต็มไปหมดแต่เป็นดาวเดือนแห่งโชคร้ายที่ปรากฏขึ้นกับมวลมนุษยชาติ แต่ละคำพูดคำจาของมันนี่ ไม่ไหวครับเป็นผู้นำที่แย่มาก แย่แล้วยังโง่อีกต่างหากท่านผู้ชมครับ ในเมื่อแย่แล้วยังโง่เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าคนกัมพูชาเขาจะ ยังคง รักคุณเซนอยู่หรือเปล่านะครับ ผมพยายามจะแคปเอาสิ่งที่เขาพูดมาอย่างเช่นอันนี้อันนี้ไม่จริงนะท่านผู้ชม ภาพแต่จริงแต่ว่าหมายถึงว่าภาพแต่มันทำออกมาอย่างเงี้ยจริงเป็น เอ ไอ แต่ว่าของจริงผมตรวจสอบไปแล้วโรงพยาบาลที่ ตรวจสอบกับแหล่งข่าวผมแล้วกันผมใช้คำนี้ดีกว่าไม่ได้ป่วยจริงนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อเห็นไหมฮะท่านผู้ชมพอ เอ ไอ มันพัฒนาขึ้นมาเนี่ย มนุษย์มันก็จะมีอะไรที่มันลึกล้ำกว่า เอ ไอ มันสามารถสั่งให้ เอ ไอ ทำนู่นทำนี่ได้หมด พอสั่งให้ทำเสร็จปุ๊บเราก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยตกลงข่าวนี้มันจริงหรือไม่จริง แต่ผมยังย้ำนะครับท่านผู้ชมครับใครชมช่องผมเนี่ยผมจะสกรีนก่อนอันดับแรกว่าข่าวนี้จริงหรือไม่จริง ถ้าไม่จริงผมไม่พูดนะครับ อย่างเช่นคำว่าขายชาติเนี่ยผมก็ไม่พูด แต่คำว่าจับพ่อหรือจับนิสิตสินธุไพรเนี่ยอันนี้ผมพูดเพราะเป็นเรื่องจริงท่านผู้ชม นะครับแต่เรื่องอื่นที่มันไม่ใช่ความจริงเนี่ยผมไม่พูดนะครับ เพราะผมขี้เกียจพูดพูดไปก็ไร้สาระมันมีแต่ไปหยิบเอาประเด็นนู้นประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วก็มาโยนใส่สังคมไปถามว่าคนที่ทำอย่างนี้ต้องการอะไรหนึ่งคือใส่ร้ายทางการเมือง สองคือต้องการเรตติ้ง แค่นั้นแหละครับสองอย่างแล้วถามว่าเราจะไปใส่ร้ายการเมืองทำไม ทำไมการเมืองบ้านเราเนี่ยเราไม่เอาความจริงมาคุยกัน ใช่ไหมครับ เราอย่าทำตัวเป็นเขมรสิครับเราอย่าทำตัวเป็นประเทศข้างบ้านเราสิครับ เราอย่าทำตัวเป็นไอ้มนุษย์ที่นอนอยู่บนเตียงเนี่ยทำไปเพื่ออะไรครับท่านผู้ชมครับ ในเมื่อเราถือว่าเรามีเกียรติมีศักดิ์ศรีมากกว่าไอ้ประเทศข้างบ้านเราอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันทำ และมันเฮงซวย เราไม่จำเป็นต้องทำตาม แต่เรานั่งมองดูด้วยความสมเพชเวทนามันเถอะ ผมก็อุตส่าห์ไปเก็บเอา เนี่ย อันนี้ผมคือด้วยความที่เราเป็นไฮเทคโนโลยีนะครับท่านผู้ชมอาจจะตามไม่ทันนะครับเทคโนโลยีแบบผมเนี่ย คือมันเป็น มันเป็นภาพที่อยู่ใน Facebook นะครับแล้วก็เขาเขาก็เขียนบทความยาวเลยซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มีความรู้ความสามารถด้าน ไอ ที เนี่ยถ้าจะแคปคำพูดอย่างผมไม่ได้เลยอันนี้ยากมากท่านผู้ชม ประชดประชด คือผมจะหาทาง save มันแต่ผมจะ save มันยังไงวะผมไม่จะทำยังไงดีผมก็เลยกดไอ้นั่นนะครับที่มันเอ่อแคปเอาไว้อะพูดง่ายๆแล้วก็มานั่งเปิดดูทีละหน้าทีละหน้าที่ด้วยความน่าสมเพชของผมดูแล้วกัน อันนี้ยอมรับนะครับยอมรับไม่ใช่ปัญหาอะไร เอ่อ เขาเขียนว่าอย่างนี้ ฮุนเซนโพสต์วันนี้ตั้งแต่ไทยปิดด่านพรมแดนแต่เพียงฝ่ายเดียว เนี่ยเวลาอ่านต้องอ่านให้จบนะครับ ทีละประโยคท่านผู้ชมจะได้เข้าใจ ตั้งแต่ไทยปิดด่านพรมแดนแต่เพียงฝ่ายเดียว กัมพูชาไม่เคยไปร้องขอให้ไทยเปิดด่านอีกเลย ไทยจะปิดด่านต่อไปอีกหนึ่งร้อยปีหรือห้าร้อยปี ก็เป็นเรื่องของไทย เพราะกุญแจอยู่ในมือของไทย การปิดด่าน ไม่ได้ทำให้กัมพูชาต้องล่มสลาย แต่ในทางตรงกันข้าม กลับทำให้สินค้าภายในประเทศเข้ามาทดแทนสินค้าไทย ฝากถึงผู้นำไทยและประชาชนไทย ว่ากัมพูชาจะไม่ไปขอร้องขอให้ไทยเปิดด่านและประชาชนกัมพูชาจะไม่เข้าใจผิดว่าผู้นำกัมพูชาลดศักดิ์ศรีเพื่อไปร้องขอให้ไทยเปิดด่านแต่ประการใด เออ นะฟังแล้วก็ ชุ่มชื่นหัวใจดีครับจะได้ไม่ต้องเปิดด่านกัน <laughs> เนี่ย ทำเหมือนพี่โต้งเลยแคปทีละหน้าแล้วมาขยาย <laughs> ผมบอกแล้วมันไฮเทคโนโลยี ถ้าใครไม่มีความรู้เรื่องเทคโนโลยีสูงระดับผมเนี่ยทำไม่ได้หรอกครับ มันทำยากทำยากท่านผู้ชม <laughs> เป็นไงครับฟังที่ฮุนเซนพูดแล้วเนี่ย คุณผู้ชมคิดยังไงผมทวนอีกครั้งนะฮะทวนอีกครั้ง ฮุนเซนบอกว่าอย่างนี้ ตั้งแต่ไทยปิดด่านพรมแดนแต่เพียงฝ่ายเดียว กัมพูชาไม่เคยไปร้องขอให้ไทยเปิดด่านอีกเลย ไทยจะปิดต่อไปอีกหนึ่งร้อยปีหรือห้าร้อยปีก็ เป็นเรื่องของไทยเพราะกุญแจอยู่ในมือของไทย การปิดด่านไม่ได้ทำให้กัมพูชาต้องล่มสลายแต่ในทางตรงกันข้าม กลับทำให้สินค้าภายในประเทศเข้ามาทดแทนสินค้าไทย ฝากถึงผู้นำไทยและประชาชนไทย ว่ากัมพูชาจะไม่ไปร้องขอให้ไทยเปิดด่านและประชาชนกัมพูชาจะไม่เข้าใจผิดว่าผู้นำกัมพูชาลดศักดิ์ศรีเพื่อไปร้องขอให้ไทยเปิดด่าน คนกัมพูชาครับ ท่านฟังผมให้ดีนะครับฟังแล้วไม่ต้องเชื่อนะครับแต่ให้ท่านไปดูคนข้างๆบ้านท่านกันแล้วกัน ปิดด่านเนี่ย มันมีผลดีไหม ถ้าในทางของฮุนเซนเนี่ยในทางการเมืองดี แต่พี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาทั้งหลาย ท่านส่งข้าวไปขายให้ใคร เวียดนามเขาซื้อไหม ประเทศอื่นเขาซื้อไหมครับ มาเลเซียเขาขนเรือมาเอาข้าวของท่านไปไหมครับ หรือแม้แต่สิงคโปร์เนี่ยซึ่งท่านบอกว่าเรียนเชิญให้พี่น้องชาวกัมพูชาไปรักษาพยาบาลที่มาเลเซียหรือสิงคโปร์เราก็ไม่ได้ว่าอะไรท่าน แต่สิงคโปร์เพิ่งจะลงนามกับรัฐมนตรีสุภจีของประเทศไทยซื้อข้าวจากประเทศไทยปีละหนึ่งแสนตัน ขณะที่เขมรน้ำตาตกในข้าวแม่งส่งออกมาข้ามพรมแดนไทยไม่ได้ ต้องส่งออกไปทางเรือจะไปเวียดนามเวียดนามก็ไม่ต้อนรับก็ต้องตีกลับมาทุกวันนี้ข้าวเขมรโลหนึ่งไม่ถึงสามบาท มึงจะเอาอะไรแดกถามหน่อยเถอะ ผู้นำมึงเนี่ยบอกปิดด่านร้อยปีห้าร้อยปีกูก็ไม่เดือดร้อนแต่พี่น้องชาว ประเทศเพื่อนบ้านทั้งหลายท่านกำลังเดือดร้อนเพราะผู้นำท่านสันดานมันคิดอย่างนี้ยังไงล่ะครับ ดีไหมล่ะครับท่านผู้ชมครับ ย้ำนะครับประเทศไทยเราไม่เดือดร้อนนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ซื้อข้าวจากกัมพูชาเรามีข้าวของเราเหลือเฟือ ในท้องนาเนี่ยเนี่ยผมเดินออกไปไม่เกินสามสิบห้าก้าวผมก็ถึงท้องนาแล้ว สบายๆประเทศไทยเราไม่ได้เดือดร้อนนะครับจากการปิดด่านไม่ได้แปลว่าปิดด่านปุ๊บถ้าเขมรไม่ส่งข้าวเข้ามาปุ๊บคนไทยจะร้องห่มร้องไห้น้ำตาซึมน้ำตาเช็ดหัวเข่าผิดหวังไม่ได้กินข้าวกัมพูชาโถไอ้เบื้อก ไม่เดือดร้อน บอกตรงๆเลยว่าไม่เดือดร้อน ถามว่าทำไมถึงไม่เดือดร้อนผมเรียนอย่างนี้ท่านผู้ชม ก็จะไปเดือดร้อนได้ยังไงในเมื่อพี่น้องชาวนาเนี่ยเขาก็สงสัยมาตั้งนานแล้วผมก็สงสัยมาตั้งนานแล้วทำไมข้าวมันขายไม่ได้ราคาวะ อีตอนตลาดดีมันก็บอกว่าสต็อกอยู่เยอะ หมายถึงตลาดต่างประเทศเนี่ยนะครับบอกว่าสต็อกเยอะต้องเร่งระบาย พอราคามันวายลงมาคือราคามันตกลงมาปุ๊บบอกว่าเนี่ยไม่สามารถรับซื้อข้าวจากชาวนาได้ในราคาที่สูงเกินไปเพราะราคาตลาดโลกมีปัญหา เฮ้ยผมก็สงสัยไงมันน่าแปลกๆยังไงพี่กลก็เลยไปค้นคว้ามาว่าไอ้ข้าวสต็อกใหญ่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในมือชาวนานะครับ มันอยู่ในมือของพ่อค้าคนกลาง ถามว่าพ่อค้าคนกลางไปเอาข้าวมาจากไหน นี่ตรงนี้ท่านผู้ชม ถ้าเอามาจาก ชาวนาไทยไม่ว่าแต่มันเสือกไปขนมาจากกัมพูชาเอาข้าวไอโลละสี่บาทห้าบาทนี่แหละครับขนเข้ามาแล้วก็เข้าสู่โครงการของรัฐบาลเสร็จแล้วปั๊บมันก็ซื้อข้าวเหล่านี้มาตุนเอาไว้เป็นสต็อกเพื่อส่งออกแล้วอ้างว่านี่คือข้าวไทยท่านผู้ชม อย่าเถียงนะครับ ผมไม่เชื่อหรอกครับเพราะว่าข้าวมันพิสูจน์ไม่ได้นี่ครับว่าหอมมะลิที่ไหน ข้าวพันธุ์นี้มาจากไหน ข้าวเขมรเนี่ยมันราคาถูกจนกระทั่งของไทยเราขายไม่ได้เพราะฉะนั้นวิธีการที่รัฐบาลจะต้องทำอย่างเร่งด่วน ถ้าคุณจะปิดด่านคุณไม่ต้องไปซื้อข้าวจากเขมรเข้ามาหรอกครับไม่ต้องไปเอาใจนายทุนครับไม่ต้อง ถ้าเกิดนายทุนไม่ใช่พรรครัฐบาลคุณเนี่ยคุณไม่ต้องไปเอาใจเขาครับเขาจะอ้างว่าซื้อมาทำอาหารส่งอาหารสัตว์อะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายมันก็เล็ดลอดออกมาจนได้นั่นแหละ มันเลยทำให้ข้าวของไทยเนี่ยพี่น้องชาวนาถ้าเกิดท่านชมผมอยู่เนี่ย ท่านเป็นเพียงแค่เบี้ยตัวหนึ่งที่นักการเมืองเขาใช้หลอกลวงท่านเวลาที่เขาต้องการเสียงแค่นั้นเอง แต่สันดานทั้งเขาเนี่ยเขาไม่มีหรอกครับ ไม่มีใครหรอกครับที่จะมารับเอาข้าวราคาแพง กว่าข้าวเขมรซื้อเข้ามาแล้วส่งออกนี่คือนิสัยของนักการเมืองไทยท่านผู้ชม ฟ้องกันเอาไว้ครับ ถ้าเกิดบ้านเราเนี่ยเราอยู่กันเองเราซื้อกันเองมันทำได้อยู่แล้วมันไม่ใช่ปัญหาเลยแต่การที่ไปซื้อจากเขมรเข้ามาและแอบอ้างว่านี่คือข้าวของไทยเมื่อสีไปแล้วเนี่ยใครแม่งจะไปรู้ล่ะครับใช่ไหมครับ กำไรมันก็ตกอยู่กับนายทุนฝ่ายเดียวนั่นแหละ ถามว่าชาวนาได้อะไรชาวนาไม่ได้หรอกครับต้องรอเศษบุญเขาเศษบุญสุกุศลที่เขาส่งให้มา ถ้าช่วงไหนข้าวราคาตกเขาก็ซื้อ ข้าวในราคาต่ำไปเก็บเอาไว้ในสต็อก รอสีเพราะเขารู้ว่าช่วงไหนข้าวจะราคาสูงข้าวราคาสูงปุ๊บเขาก็ออกมาสีในขณะที่เขาซื้อข้าวราคาต่ำแล้วก็ไปสีแล้วขายในราคาสูงท่านผู้ชม เนี่ยไอ้มาจิ้นตรงเนี้ยมันคือส่วนต่างซึ่งไม่มีรัฐบาลชุดไหนกล้าพูดเลยแม้แต่คำเดียว เป็นเพราะอะไรนะครับ ผมไม่ทราบ ท่านคิดเอง <laughs> ผมไม่ทราบท่านคิดเอง ชาวนาส่วนใหญ่เลือกพรรคนี้ก็ช่วยไม่ได้ครับในเมื่อท่านเลือกเองท่านจะมาเรียกร้องอะไรล่ะครับท่านก็ต้องดูแลตัวเองด้วยท่านจะบอกว่าเฮ้ยกูมีสิทธิ์เลือกกูเลือกพรรคนี้ท่านก็เลือกไปไม่มีใครว่าอะไร แต่ถ้ามีปัญหาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ท่านก็ต้องไปช่วยไปขอรัฐบาลเข้ามาช่วยแล้วรัฐบาลสุดท้ายปุ๊บมันไม่มีตังค์อย่างที่เราได้ยินที่คุณพิชัยพูดนั่นแหละ พอไม่มีตังค์แล้วจะเอาที่ไหนมาช่วย ก็นี่ไงถึงได้บอกไงท่านผู้ชม ถ้าเราขึ้น เอาความจริงเป็นตัวตั้งเนี่ย เรารับได้ครับว่าเรื่องนี้มันเกิดจากอะไรปัญหาเกิดจากอะไร แต่ถ้าเกิดเราโกหกมดเท็จใส่กันทุกวี่ทุกวันทุกวี่ทุกวันโดยที่เราไม่สนว่าข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงพอถึงเวลาปุ๊บไอ้คำโกหกนั้นเนี่ยมันไม่มีทางดึงกลับมาให้กลายเป็นความเป็นจริงได้เลยเพราะเราเชื่อไปไกลแล้ว นี่คือปัญหานะครับ นี่คือปัญหาท่านผู้ชมครับผมถึงบอกว่า เชิญชวนพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเนี่ย ทั่วโลกด้วยนะครับ เราเอาตัวเองออกมาจากความคลั่งไคล้นักการเมืองหรือพรรคการเมืองสักทีนะครับ เอาออกมาเถอะครับแล้วเรามายืนอยู่ด้วยกันเรามายืนอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วเราจะมองไปอย่างด้วยความสมเพชเวทนาบรรดานักการเมืองทั้งหลาย ที่วันหนึ่งก็อ้างประชาชนสองวันแม่ก็อ้างประชาชนสามวันแม่ก็บอกว่าทำเพื่อประชาชนสุดท้ายมันไม่จริง ถ้าเกิดท่านดึงตัวเองออกมาปุ๊บแล้วท่านจะเห็นอย่างที่ผมเห็นนี่แหละครับท่านผู้ชมครับอย่างที่ท่านผู้ชมหลายคนเห็นนี่แหละครับว่านักการเมืองสุดท้ายปุ๊บเออเว้ยแม่งเลวจริงๆบางคนนะบางคนนะไอ้คนดีๆนะมีแต่มันน้อย ย้ำนะครับท่านลองดึงตัวเองออกมาจากความคลั่ง จากความคล้ายคลั่งไคล้นักการเมือง คนนี้ดีเราต้องเลือกคนนี้ยังไงเขาก็ไม่ผิดถูกกลั่นแกล้งไอ้โน่นไอ้นี่สารพัดอย่าง มันไม่ใช่เรื่องของเราครับ แต่มันเป็นเรื่องของพรรคการเมืองเรื่องของนักการเมืองที่ต้องการผลประโยชน์จากบ้านนี้เมืองนี้เท่านั้นเอง ถ้าเกิดเราพร้อมใจกันดึงตัวเองออกมาได้นะครับแล้วเรามองเข้าไปแต่ครับแล้วท่านจะเห็นความน่าสมเพชเวทนาของนักการเมืองเหล่านี้ผมอยู่กับข่าวการเมืองทุกวันเนี่ยท่านผู้ชมผมระเบื่อเบื่อ แรกๆผมก็คิดว่าเออเว้ยทำไมเราไม่งานรายงานข่าวทั้งพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคประชาชนเพราะเราเป็นสื่อมวลชนแต่ผมก็มาตกผลึกทางความคิดอย่างนี้ว่า ถ้ามึงเป็นสื่อมวลชนเนี่ยแล้วมึงต้องรายงานในสิ่งที่ผิดเนี่ยมันใช่จรรยาบรรณเราหรอวะ ผมก็มานั่งคิดไปคิดมาเออเว้ยในเมื่อเราเป็นเขาเรียกว่ามีหน้าที่ในการสกรีนข้อมูลข่าวสารต่างๆเรารู้แล้วว่าเรื่องนี้มันผิด แล้วเราจำเป็นต้องรายงานให้ท่านผู้ชมไปคิดเหรอไม่จำเป็น ไม่จำเป็นครับ ในเมื่อเรารู้ว่าเรื่องนี้ผิดเราก็ไม่ต้องรายงานสิครับก็จบแค่นั้นเองเขาถึงเรียกว่าเป็น gatekeeper gate ที่แปลว่าประตู keeper ก็แปลว่าการการกรองข้อมูลข่าวสารต่างๆท่านผู้ชมลองดูลองไปดูข่าวที่ ไม่ได้เกิดจากนักข่าวก็แล้วกันความรู้สึกของท่านมันจะเปลี่ยนไปเลยว่าวิธีการเขียนข่าวของมันเนี่ยอารมณ์มาตุ้มอะไรก็ไม่ก็ไม่รู้ปล่อยกันไปผมไม่อยากยุ่งนะครับเพราะว่าจะมีมนุษย์บางคนที่เขาเอาข่าวเนี่ยมาทำมาหากินกันถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกครับแต่มันจะผิดข้อเท็จจริงไปเพราะคนที่เป็นนักข่าวมาตลอดชีวิตเนี่ยท่านผู้ชมครับเขาจะมองประเด็นเขาจะถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆไปทีละเรื่องทีละเรื่องในสิ่งที่เขารู้แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้เขาไม่พูดนะครับ อย่างผมถามว่าที่เอาภาพฮุนเซนขึ้นมาโชว์เนี่ยท่านผู้ชม เป็นภาพที่เขานอนป่วยอยู่พอเห็นภาพปุ๊บผมตั้งข้อสังเกตแต่แรกแล้วว่าเรื่องนี้น่าจะมีอะไรผิดปกติบางอย่าง หรืออาจจะจริงก็ได้นะผมไม่ทราบนะผมก็เลยต้องเช็คกับแหล่งข่าวของผม แหล่งข่าวบอกว่ายังอยู่ที่เดิมอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนแต่แหล่งข่าวเล่าให้ฟังหมดเลยว่า บริวารของฮุนเซนที่ทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยมีใครบ้างและบ้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเข้าไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลไหนอะไรยังไง ถามว่ารู้ไหมรู้หมดแหละครับท่านผู้ชมครับ เขาก็รู้เหมือนกับที่เรารู้ แต่ที่ผมรู้ผมรู้จากแหล่งข่าวซึ่งผมสามารถเชื่อถือเขาได้เออเอางี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยบริบทมันจะแตกต่างกันเนื้อหาที่นำเสนอมันก็จะไม่เหมือนกันระหว่างคนที่เป็นอินฟลูทั้งหลายและพยายามเอาข่าวมาเล่นเพียงเพื่อหวังยอดหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งอันนี้ไม่ว่ากันนะครับสิทธิ์ของเขา เพียงแต่ท่านผู้ชมเองเนี่ยท่านต้องเลือกในการที่จะบริโภค ถ้าเกิดท่านอินกับข่าวเหล่านั้นซึ่งมันจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้บางทีก็ไปใช้ เอ ไอ เขียนบ้างอะไรบ้าง ผมก็ไม่ว่าอะไรท่านนะครับ แต่ท่านจะไม่ได้ความจริง นี่คือสิ่งต้องห้ามแค่นั้นเองถ้าเกิดท่านไม่ได้ความจริงแล้วท่านหลงเชื่อไปปุ๊บเนี่ยท่านก็จะไปคล้อยตามอย่างเช่นคำว่าขายชาติเป็นต้นเนี่ย ขายกันเข้าไปโดยที่ไม่ดีการอธิบายอะไรกัน นะครับถ้าเราแยกแยะได้เนี่ยท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่วิเศษที่สุดเลยในสังคมไทย เพราะว่านักการเมืองจะหลอกเราไม่ได้ ย้ำนะครับว่านักการเมืองจะหลอกเราไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมอยู่กับคุณผู้ชมได้ประมาณครึ่งชั่วโมง ถามเรื่องน้ำตาเทียมมันมีประโยชน์นะคะเวลาเราใช้สายตามากๆมันช่วยลดอาการเสียดสีได้ค่ะขอบพระคุณครับขอบพระคุณ เมื่อกี้มีคุณยุพินก็ถามว่าจะจะส่งมาให้ผมได้ยังไงผมก็บอกไปแล้วไม่เป็นไรครับผมขอบคุณมากฮะผมเกรงใจ มันก็พอหาซื้อได้ไม่เป็นไรครับเนี่ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวหมดจากนี้ไปก็ว่าจะไปโรงพยาบาลซะหน่อยจะไป ไปเจาะเลือดนะครับไปเจาะเลือดแล้วก็เดี๋ยววันอังคาร วันที่เท่าไหร่จะไม่ได้ละนัดหมอเขานัดอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับต้องไปพบหมอจะได้ไปคุยเรื่องอาการบางอย่างด้วยผมมีอะไรผิดปกติบางอย่าง นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับวันนี้ไม่ได้อยู่กันนาน เห็นโพสต์เพื่อไทยอวยพรสนธิคิดยังไงครับผมไม่คิดหรอกครับแล้วแต่ท่านผู้ชมนะคิดแล้วท่านผู้ชมก็ได้ผมไม่ไม่ซีเรียสอะไรเรื่องนี้แล้วแต่เขานะครับ นะฮะอ่ะเอาละเดี๋ยวขออนุญาตพักก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเจออาจารย์เสรีหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ย เดี๋ยวผมไปโรงพยาบาลก่อนไปเจาะเลือดก่อน เดี๋ยวเขาจะปิดตอนไม่เกินน่าจะ สิบเอ็ดโมงกว่าๆเขาก็ปิดแล้วก็ไปก่อนเพราะว่าไปทีไรเนี่ย น้องที่เขาเจาะเลือดเขาก็จะขำๆ พี่ใช่ไหมที่กลัวเข็มเนี่ยใช่ครับ <laughs> ผมเนี่ยเป็นคนกลัวเข็มเป็นคนตัวใหญ่ จริงๆกลัวไหมมันก็ไม่กลัวหรอกเจาะได้นั่นแหละแต่เราไม่อยากมองไงเวลาเขาจะเราก็ชวนคุยไปเรื่อยเออเหลือเรื่อยผมก็ชวนเขาคุยไปจนกระทั่งผมแกล้งทำเป็นลืมอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บพอก็เจาะเสร็จปั๊บเสร็จแล้วครับพี่ผมเนี่ย ค่อยชั่วแต่ผมไม่กล้าดูนะผมไม่กล้าดู <laughs> จะเรียกว่าความกลัวหรือเปล่าคงไม่เชิงนะครับ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวไปเจาะเลือดก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสบ่ายๆวันนี้อาจจะได้เจอกันทางบ้านแดงก็แล้วกันถ้าเจอนะครับแต่ถ้าไม่เจอท่านผู้ชมก็ขออภัยด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ